สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปดื่มกาแฟค่ะ ที่สวนทุเรียนนะคะ ของวินกวานะคะ ดูค่ะทุกคนสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฝั่งโน้นเราก็มาชมฝั่งนี้ก่อนนะคะ เป็นที่เล่นของเด็กๆค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ มีที่นั่ง ให้เรียบร้อยเลยค่ะทุกคนนั่งเช็คอินสบายๆตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็อยู่ด้านหน้าค่ะทุกคนติดกับร้าน กาแฟนะคะที่อยู่ด้านหน้ามีขนมของหวานขบเคี้ยว ค่ะทุกคน เราได้ยินเสียงเหมือนเสียงนกเราก็เดินหากันนะคะทุกคนเสียงนี้เพราะมาก ไปชมกันเลย
ขายของ
ร้านก็อยู่ด้านหน้านะคะ ฝั่งโน้นเนาะอยู่ด้านหน้า นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนี่ยตรงนี้เป็นที่เช็คอินนะคะ สวยงามเรามานั่งเชลฟี่สบายๆแถวนี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้เราก็จะเดินไป หลังสวนก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้เดี๋ยวเราออกมาเราก็มาซื้อของแล้วก็จะได้กลับบ้านกันนะคะ ดูน้ำดื่มนะคะ ของขบเคี้ยวเยอะแยะเลย แต่เขาบอกนะคะ กล้วยเชื่อม อร่อยมากค่ะทุกคน ชมสวนกันค่ะทุกคนดูนะคะนี่กล้วยม่วงนะคะ สองข้างเลยค่ะมีเหมือนกันนะคะออกปลีเหมือนกันเลยนะคะทุกคน ดูนะคะ สะอาดสะอ้านเราไม่ต้องเดินพื้นนะคะ เขามีพื้นปูให้เราเดินได้นะคะ ไม่ต้องเดินพื้น เขายกพื้นให้เราสบายเลย ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคนห้องน้ำก็สวยสะอาดสะอ้านประมาณนี้นะคะ ดูค่ะทุกคน มีพื้นปูให้เราเดิน เดินไปทางไหนก็ได้นะคะ มีแยกซ้ายขวานะคะ คือสวนเขาใหญ่มากค่ะทุกคน แต่ว่าที่ขาดหายไปก็คือทุเรียนนะคะ เขาหมดก่อนแล้วนะคะ เรามาไม่ทัน ตรงนี้โล่งมากค่ะทุกคนดูนะคะ มี2ชั้นนะคะ สวยงามมากค่ะ กว้างใหญ่มากนะ แสดงว่าก่อนหน้านี้คนคงจะมาคึกคักอยู่นะคะ ขนาดไม่มีทุเรียนแล้วนะคะ ยังโล่งสบายแล้วก็ยังขายของอยู่หน้าร้านนะคะ แสดงว่ามีลูกค้ามาเยี่ยมชมตลอดนะคะ เราไม่ขึ้นข้างบนนะคะ เดินชมข้างล่างก็เหนื่อยแล้วค่ะทุกคน สถานที่กว้างมากนะคะ แต่ชอบตรงที่เขายกพื้นให้เราเดินเนาะ ไม่แฉะเลยค่ะทุกคนมาเยี่ยมได้นะคะ ส่วนมุมนี้เป็นห้องน้ำค่ะทุกคนเขาแต่งด้วยไม้ไผ่นะคะ สวยงามมากค่ะ นั่งดื่มกาแฟแล้วก็ฟังเสียงน้ำตกนะคะ แล้วก็ชมปลาคาร์ฟไปเรื่อยๆนะคะ มีความสุขดีค่ะ ขอบอกนะคะที่อำเภอกันทรลักษ์นี้ ร้านกาแฟเปิดใหม่เยอะมาก ส่วนมากก็จะอยู่ที่สวนนะคะ ถ้าไม่พูดถึงอเมซอนที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ร้านเยอะจริงๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ สวัสดีค่ะ